ผู้ชมครับผมเอกมังครนะครับนี่คือยูคุณพาสผ่านวันนี้มากับจุลินทรีย์3 ทหารเสือนะครับมาดูสวนพริกปัญหาที่เกิดกับพริกนะฮะไปรู้จักเจ้าของสวนนะครับคุณผู้ชมครับ เจ้าของสวนรออยู่แล้วตอนนี้นะฮะครับพี่สวัสดีครับ
ครับผม
ครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
อำพลท่วมค้างครับ
พี่อำพลนะฮะอยู่พื้นที่อำเภออะไรครับตรงนี้ครับ
ครับผม อำเภอท่าม่วง
ท่าม่วง
ครับผม
จังหวัดกาญจนบุรี
ครับผม
พริกที่เห็นเนี่ย มันรู้สึกว่ามันเหมือนกับดอกมะลิ
<laughs>
<laughs> ใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเหลืองไปหมดมันเกิดอะไรขึ้นนะพี่
เขาว่าเป็นเชื้อไวรัสลงผมก็ไม่รู้
เขาบอกเชื้อไวรัสลง
ครับผม
นะฮะคือปลูกพริกมานานยัง
ปลูกมานานแล้วครับนี่เข้าเดือนที่8อ่ะ
หมายถึงว่าก่อนหน้านี้
อ๋อกะเหรี่ยงนี้ไม่เคยปลูกเลยครับ
ไม่เคยนะฮะ
ครับผม
วันนี้เป็นการปลูกครั้งแรก
ครับผม
นะครับนี่คือเข้าเดือนที่ 8แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือยังไงฮะเป็นเหลือง
ครับผม ก็ไม่เคยเจอโรคนี้เหมือนกัน
ไม่เคยเจอใช่ไหมครับ
<laughs>
นะฮะเขาบอกว่าอะไรลงนะ
ไวรัสครับ
ไวรัสลงนะฮะ
ที่ไปถามร้านยาเขาบอกไม่ฉีดไม่หาย
ครับพริก ครับพริกทั้งหมดเนี่ย กี่ไร่
2 ไร่ครับ
2 ไร่จำนวนกี่ต้น
ก็ประมาณ 2,000 ต้น
2,000 ต้นนะฮะโดยประมาณอ่ะเดี๋ยวให้ดูเหลืองๆแบบไหนพี่
ครับผม นี่ครับสีทอง
ดูนี่ นะฮะ ครับ
ครับผม
นะฮะดูไกลๆคือเหมือนกับสวนมะลิเนาะ
ครับผม
นะฮะวันแม่กำลังขายดีนะฮะแล้วมันส่งผลต่อตัวดอกตัวอะไรบ้างไหมฮะ
ส่งผลครับคือมันจะไม่ค่อยออกดอกครับ
ไม่ออกดอกเลยนะครับ
ไม่ออกดอก ช่อดอกมันจะน้อย
น้อยเลยนะครับ
ครับผม
ก็แสดงว่าใบมากกว่าดอก
แล้ว ครับผม
นะฮะเป็นเรื่องปกตินะทั้งแปลงเลยนะ
ทั้งแปลงทั้งแปลง
ทั้งหมดเลยนะฮะ มีปัญหาเลยนะครับคือในการปลูกคือปลูกเหมือนเดิมได้เรียนรู้เรื่องการปลูกมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ
ก็คือเคยปลูกพริกเหลืองมา ก็พริกนี้ยังไม่เคยปลูกก็คือนึกว่าจะเหมือนกัน
ครับ
<laughs> มันไม่หมู่แต่แล้ว
นั่นไงมันเลยเจอปัญหานะฮะ
<laughs> ปัญหา
แต่ที่ผมดูไม่ใช่มันเหลืองอย่างเดียวนะพี่นะ
ครับผม
ใบเนี่ยมันหยิกมันงอด้วย
ครับ
แล้วไม่ทราบเป็นลูกกุ้งแห้งไหมฮะมีไหม พอสุกปั๊บเนี่ยมันร่วงเหี่ยวมีไหมฮะ
ไม่ค่อยมีครับ
เป็นไหมไม่มีนะแต่
เพราะนี่มันเพิ่งจะ
ครับ
เก็บไป2 ครั้งเพิ่งจะเริ่มเก็บ
เท่าที่ผมดูผมอาจจะมีความรู้ไม่เยอะนะพี่นะแต่ผมดูแล้วเนี่ย
ครับผม
พริกพี่สมบูรณ์แต่ปัญหาเกิดจากดิน
อืม
นะฮะพื้นที่ดินตรงนี้มีปัญหาแน่แบบนี้คือเติมธาตุอาหารในดินเข้าไป
ครับผม ครับ
ก็น่าจะจบครับผมว่านะฮะ วิธีการฉีดเมื่อกี้เราคุยแล้วเนาะ
ครับผม
นะครับฉีดกันทุก5 วัน
ครับ
ลองดูแล้วเดี๋ยวอีกประมาณสัก10 วัน7 วันและ10 วันเนี่ยผมมาเยี่ยมพี่อีกครั้งหนึ่ง
ครับผม
อาการแบบนี้แล้วนี่อะไรเนี่ย
ไอ้นี่เชื้อราแอนตาโคไอ้ไดเทนเขียว
สีน้ำเงิน อ๋อใส่ลงไป
มันเป้มมันนอนก้นไอ้คนฉีดมันซ้ำมันฉีดซ้ำ
ครับ อย่าลืมนะตอนที่ฉีดก็คือให้โดนดิน
ครับผม
นะฉีดให้ใบลู่ไปเลยนะฮะ
คือต้องอย่างเงี้ยต้องรดน้ำก่อนใช่ไหมดินอย่างเงี้ยรดมา
อ่ะ ไม่ต้อง
อ๋อ
เลยครับ คือน้ำมันเปียกแล้วไม่ต้องรดไม่ต้องอะไรครับนะครับพี่ฉีดเลย
ไม่ ไอสมมติเราฉีดยาเงี้ยก่อนฉีดต้องรดน้ำ
ไม่ต้องเลยฮะพี่สามารถฉีดตอนนี้ได้เลย
ไม่ต้อง อ๋อ
สมมติว่าฉีดตอนนี้นะฮะก็คือแต่ฉีดให้ดินมันชุ่มนะฮะ คือฉีดน้ำที่เราเป้สะพายครับฉีดให้ชุ่มแล้วก็ให้โดนหมดเลยครับพี่ให้โดนตรงไหนพี่นะให้โดนหมดเลย
เพราะไอ้คนฉีดมันจะไปเงี้ยมันจะเป็นหัวลาวซี่หัวมันจะ
โอ้
ฟุ้งไปหมดแหละ
แบบนั้นไม่ได้ครับนี่แหละฮะคือสาเหตุคือจริงๆแล้วคือมันต้องฉีดเป็นแถวแบบนี้เลยครับ
อ๋อ อ๋องั้นต้องใช้หัวแบบพุ่ง
ใช่ครับห้ามเลยนะฮะห้ามแกว่งแบบนี้พี่นะแกว่งแบบเนี้ย
อ๋อ
ธาตุอาหารมันไม่ได้มันสิ้นเปลืองเดี๋ยวหญ้ามันจะสวยกว่าพริก
โอ้โห อืม
ต้องเล่นแบบทีละแปลงเลยแบบเนี้ยคือเล่นแบบนี้เลยเป็นแถวเลยใช่
อ๋อเป็นแถวไปเลย อ๋อครับผม
ใช่นะฮะแล้วก็เดี๋ยวอีกประมาณสัก7 หรือ 10 วันเนี่ยเรามาดูกันใหม่วันนี้เราเก็บภาพไว้เป็นหลักฐานก่อนเนาะ ว่ามันเหลือจริง
เรียกว่าค่อนข้างจะเน้นดินมากกว่า
ไม่ฮะเน้นทั้งหมดเลย
อ๋อ
คือถึงพี่เน้นใบมันก็หยดลงดิน ใช่ไหมฮะแต่ว่าเราต้องเน้นทั้งใบทั้งดอกทั้งดินเพราะว่ามีทั้งจุลินทรีย์ทั้งธาตุอาหารทุกอย่างเรามีครบอยู่แล้ว
ครับผม
คือต้องโดนหมดนะฮะตัวไหนที่โดนเนี่ยมันจะแก้ได้เนี่ยอย่างเงี้ย
ครับผม
เนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยครับยังไงดอกก็ไม่ออกครับพี่
ไม่ออกนี่
นะฮะถามว่าเชื้อราเชื้อถ้าเกิดตามที่ผมดูนะฮะไม่ใช่ราเลยครับ มันเกิดจากดินล้วนๆครับ
โอ้ครับผม
คือพอช่วงปลายช่วงแรกๆเนี่ยโอเคสมบูรณ์แต่พอส่งปลายต่อยอดต่อปั๊บเนี่ยมันเกิดปัญหาแต่ถ้าเป็นเชื้อราจุลินทรีย์มันก็เข้าไปทำลายอยู่แล้ว
ครับ
นะฮะเอาละฮะอันนี้เป็นครั้งแรกที่เรามาเยี่ยมนะฮะวันที่ผมมาอีกทีหนึ่งดีหรือไม่ดีพี่ต้องพูดความจริงนะ
ครับผม
พูดความจริงว่าเอ้ยจุลินทรีย์สามเสือดีหรือไม่ดีเอาความจริงกัน
คือผมจะ ส่วนมากที่ให้มาลองคือจะไม่ลองหมด
ครับ ฮะ
นั่นไม่มีข้อเปรียบเทียบ
นั่นไงนั่นไงนั่นไงลองดูนะฮะยังไงก็คือถ้าเกิดมันได้ผลแล้วมันก็สามารถไล่ได้
ใช่
นะฮะดีแล้วพี่ถูกต้องแล้ว
เพราะถ้าเราฉีดหมดเราไม่รู้เลย
ครับแต่พริกดูแล้วพริกก็สวยครับทุกอย่างก็โอเคนะฮะเอาละครับคุณผู้ชมครับเนี่ยฮะนี่คือเป็นวันแรกนะครับที่เรามาพูดมาคุยกันนะฮะอีกประมาณสัก7 หรือ 10 วันเราเจอกันในรอบหนึ่งมาดูว่าอาการของพริกเป็นแบบนี้หรือไม่ครับ
สนับสนุนรายการโดย จุลินทรีย์อะมิโนโปรตีน 3 ทหารเสือ เพื่อพืชสวน ไร่ นา ไม้ดอก ไม้ประดับ